คือสามารถที่จะเป็นที่ที่จะเก็บน้ำทดเชยที่ที่เขากั้นน้ำไว้เือคือถ้าที่ที่เขากั้นน้ำไม่ให้ขาวีอตัวน้ำเองมันเป็นเขื่อนน้ำที่ที่ที่โดนโดนบ้านเป็นเขื่อนแม้จะไม่ได้เป็นเขื่อนยาวเป็นเขื่อนย่อมหยน้ำน้ำไหลไม่ได้ก็ท่วม ที่ในการทำคลองใหญ่ของของช่างที่ว่าจะทำคลองอะไรกว้างร้อยเมตรไม่ต้องต้องบวกบวกบวกันให้เป็นร้อยเมตรยังไม่ยังยังยังต้องทำหลรูปแบบท่ำคลองเล็กแต่ให้มันต่อกันสามารถที่จะใช้น้ำไหลไปถึงทะเล